สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันศุกร์นะคะ โน่น มีช้าง ที่ไหนเนาะมายืนอยู่ในสวนเขาเนี่ย เห็นแต่ก้น ไปไหนไปไหน ช้างบ้านไหนนี่ ควานหาย ควานหาย เอื้อไปแล้วไปแล้ว ดูมุดป่ามุดดง นู่นควานทางด้านนู้น นั่งยิ้มแป้นอยู่นู่นนะคะนู่น นี่คือควาน นี่คือควานนะคะนี่ นั่งยิ้มแป้นอยู่ อ่ะเรามาดูช้างเขาบ้าง เนี่ยช้างก็อยู่ทางด้านนี้นะคะก็ตกหลุม เดินลัดเลาะ โอ้โห โอ้โหดูตาดูตา ไปบ้านไปเลย เขาเรียกแล้วไปวะเขาเรียกแล้วไปเร็ว ไปเร็ว เอื้อเอื้อเขาเรียกแล้วไปวะนู่นนู่นนู่นเขาเรียกไปทางนู่น ไป <laughs> ไป ยังข้องใจ หญ้าตรงนี้อร่อยใช่ไหม ดูสายตานาง การดึงหญ้า นี่สะบัดสะบัดแล้วใส่ปากเลย นี่นะคะ ดูการดึงหญ้าฮึบ อึ๊บอึ๊บใส่ปากเรียบร้อยไปไปบ้านปะ ไปไปบ้าน ไปบ้าน ไปบ้าน ทำตาเศร้าๆ <laughs> ดูตาหน่อย ดูตาหน่อย ตาโต ไปบ้าน ไปบ้าน <laughs> เป็นหยอกกันเป็นสองคนนะแม่กำไรเนาะ ไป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 บ้านดีกว่าไป ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มาเขาจะมาด่าเอาเร็วๆมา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  <laughs> ช้างนะคะเรียกเบาๆเขาไม่ได้ยินนะคะต้องเรียกดังๆนะคะ บางคนบอกว่าทำไมต้องเรียกน้องดังจังเลยเขาบอกอย่างนี้นะคะถ้าเรียกเบาๆเขาก็ไม่ไปแหละเนาะเราต้องใช้เสียงนะคะเขาถึงจะเดิน โอ้
มา
ดูเสียง บางคนนะบอกว่าทำไมเรียกน้องดังจังเลย ถ้าเรียกเบาๆเขาไม่ได้ยิน ต้องเรียกดังๆนะคะเขาถึงจะสนใจเรา
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้เขานะครับเราอยู่ไกลครับ
นะเรียกเบาๆไม่ได้ยินนะคะ ต้องเรียกดังๆเขาถึงจะสนใจ
สมดุลมาสมดุลมา ทำได้ไหมครับ
แนวใดทำได้ไหมครับ
โอ้คนขี้ไล่ก็มักสวยมักงามนะครับเบิ่งครับความสมดุลครับ ความสมดุลครับความสมดุล ขนาดว่าว่างในลวดน้ำเนี่ยครับนี่ขนาดว่างว่างเส้นได้อิสากว่านี้
ขี้
เอ้ยเบิ่งว่าครับความสมดุลครับ
นู่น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  ค่ำแล้วเด้อเมื่อไหรจะกลับบ้าน
กำลังเสียบ โอ้ยไปกินหอดคนในปลากล้วยเขาบางหนึ่ง ไปกินในปลากล้วยเขา ย่างกินยากิน
ชมบ้านท้ายสวยๆ
จากพี่เกิ้ง
เมื่อไหร่จะกลับบ้าน บรรยากาศยามเย็นนะคะนี่พระจันทร์ขึ้นแล้ว จากแสงตอนแรกมี
เฮ้ย เฮ้ยถอยมานี่ มา มา มา
ถ้าพูดเบาเขาก็ไม่ใส่ใจเราเนาะ ถ้าพูดดังๆนะคะ ก็ถึงจะใส่ใจในคำพูดคำสั่งของเรานะคะ
ว่าไม่อยู่ใกล้กันนะครับอยู่ไกลกันนะครับ
ไปแล้วนู่น
โอ้ยปล่อยสั่งกินยาครับ
ไว้สร้างกินหญ้าสร้างก็ไม่เห็นกินหญ้า
นั่นนี่ครับกินหอยในปลากล้วยครับคุณ
โอ้ยกินเวียนแต่ปากกล้วยเขา
แต่แต่แต่มากินต้นกล้วยครับ
แม่ลำไยบอก
ไม่กำไร
กำไรครับ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> ไปอีกแล้วค่ะแม่แม่ไม่อยากกลับบ้าน ไปเร็ว มาเร็ว
มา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  มาแล้วมา
สงสัยจะอร่อยอู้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 เข้าไปบ้านแล้วเด้อเข้าไปบ้านแล้วเด้อเร็วๆเอารีบรีบหอบ
มา มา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 
ดูดูรีบหอบ
ไปเฮียแล้วไปเฮียแล้วมาเดี๋ยวเก็บผีให้เร็ว
ดูดูดูเขารีบดึง
มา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 
เขารีบดึง <laughs> ไปอีกแล้วเหรอ ไปอีกแล้วเหรอ <laughs> ทำตาโต ไปกลับบ้านเราค่ำแล้ว ต้องจอดรอ ต้องจอดรอคนสวย แวะก่อน <laughs> ไม่ถึงบ้านจะทีแวะแล้วแวะอีก ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว มา เออดึงหญ้าแล้วดึงต้นต้นอันนั้นชมแล้วนั่น เย้ไม่ฟังค่ะ เย้ไม่ฟัง <laughs> ได้ไปหนึ่งยอดนะคะ ต้นชะอม ไปแล้วนู่นแบกชะอมกลับบ้าน โอ้โห แบกชะอมกลับบ้านแล้ว ไปวะ โอ้ยุง <laughs> เจอก็ถือคราดตกใจ อ่ะ ยืนรอ ยืนรอ ยืนรอก็ทำความสะอาดก่อน ยืนรอ ยืนรอวะ ไปนั่นก็ไปช่วยเขาทำงาน เอาเร็ว เออ ดูยืนรอ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย มีเป่าหู <laughs> เร็วๆหน่อย มีเป่าหูแล้วนะ <laughs> เออ ดู เอา จะไปสำรวจทางไหนต่อ จะไปสำรวจทางไหนต่อ ระหว่างรอ เอา เอา <laughs> มีการเดินบ้าง ชำเลืองมองบ้างนะคะเนี่ย ฮันแน่ ฮันแน่ <laughs> มียังไม่กล้าดึง ยังไม่กล้าดึง เอ้ย โอ้โห โอ้โห อุ้ย ไม่กล้าเหยียบ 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 ดู ดู ดูกระท่าก็เดิน ดู เขาไม่กล้าเหยียบ เอา เอา ดูท่าก็เดิน โอ้ย เหยียบซะเนาะ โอ้ย เหยียบอึเจ้าของซะเนาะ หมุน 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 อ่ะ เออ ตรงเขายืนไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีมูลของเขานะ มีการกลัวเหยียบมูลตัวเองด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ เข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
ถอยกันเร็วถอยกันเร็ว
อยู่ในพื้นที่ อยู่ในบริเวณ อ่า เป็นความน่ารักนะคะ ของแม่พังกำไร แต่ไม่ยืนนิ่ง <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ